ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ คลื่นหลอนสเตชันรายการ podcast เรื่องผี ที่จะพาคุณขนหัวลุกก่อนนอน คืนนี้ผมจะพาคุณเดินทางสู่ชายแดนตะวันออกของไทย ในเขตป่าร้อยต่อระหว่างไทยกับกัมพูชา ที่ซึ่งครั้งหนึ่ง เคยเป็นสมรภูมิเดือด และวันนี้ยังไม่มีใครกล้าลืมเสียงปืนในความมืด เรื่องนี้ถูกเล่าต่อกันในหน่วยลาดตระเวนชายแดน โดย หมวดเก่ง นายทหารหนุ่มที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในเขตป่าทึบติดชายแดน ช่วงหนึ่งของหน้าฝน หน่วยของหมวดได้รับคำสั่งให้เข้าไปตั้งฐานชั่วคราว ใกล้เขาตะแบก จุดที่เมื่อหลายสิบปีก่อน เคยเป็นสมรภูมิช่วงสงครามเย็น และการปะทะกับฝ่ายตรงข้าม ยังคงหลงเหลือล่องรอยกระสุน และหลุมศพนิรนามของทหารหลายชีวิต คืนนั้นเป็นคืนแรกที่หน่วยของหมวดไปถึง สายฝนตกพรำหลมเย็นเยือก และป่ารอบด้านเงียบผิดปกติ แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้น คือเสียงเดินแฉะๆ เหมือนมีใครเดินย่ำน้ำรอบเต็นท์ของหมวด ตอนแรกทุกคนคิดว่าเป็นสัตว์ป่า แต่พอหมวดออกไปส่องดู กลับไม่พบใครเลย และก่อนที่หมวดจะกลับเข้าเต็นท์เขาหยุดนิ่ง เพราะแสงไฟฉายของเขาส่องไปเจอรองเท้าทหารผ้าใบเปื้อนเลือดวางอยู่บนผืนดิน ทั้งที่ไม่มีใครใส่รองเท้าแบบนั้นในหน่วยนี้อีกแล้ว คืนต่อมา เหตุการณ์ยิ่งแปลกขึ้น พลทหารในหน่วยเริ่มพูดถึงเสียงเดินเป็นหมู่ ทั้งที่ไม่มีใครเดินตรวจในยามนั้น บางคนบอกว่าเห็นทหารใส่หมวกเหล็กเดินสวนผ่านไปในเงามืด ใบหน้าเละ ร่างโชกเลือด แต่ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ และคืนหนึ่ง หมวดเก่งได้ยินเสียงวิทยุรับส่งดังขึ้นงานในกลางดึก ในความเงียบ มีเสียงรายงานแทรกขึ้นมาว่า รายงานผู้พันกำลังจะเข้าตีจุดข้าศึกฝั่งเหนือ ขอสนับสนุนกระสุนเพิ่ม เสียงนั้นมาจากความถี่ที่ไม่มีใครใช้มานานกว่า 30 ปี ชื่อของผู้พันที่พูดในวิทยุ คือชื่อของนายทหารที่เสียชีวิตในยุทธการเขาตะแบกเมื่อปี 2524 วันรุ่งขึ้น หน่วยของหมวดได้รับคำสั่งให้ถอนกำลังออกจากจุดนั้นกระทันหัน ไม่ใช่เพราะภัยจากศัตรู แต่เพราะมีทหารเวรคนหนึ่งเห็นภาพสุดท้ายในกล้องอินฟราเรด ภาพที่เขาเห็นคือ กลุ่มทหารไทยในยุคเก่า ชุดพลางซีเปีย หน้าเปื้อนดิน เลือดไหลอาบกำลังยืนยกมือทำความเคารพต่อหน้าหมวดเก่ง หลังจากวันนั้น พื้นที่บริเวณเขาตะแบกถูกปิดไม่ให้เขาพัดอีก และผู้คนก็ยังเชื่อกันว่า เสียงฝีเท้าในป่าทึบ และเสียงวิทยุแทรกนั้น ยังเป็นเสียงจากทหารกล้าที่ไม่เคยกลับจากสงคราม สมรภูมิอาจจบ แต่ดวงวิญญาณยังเฝ้าชายแดน หากคุณเดินทางใกล้เขตแดนในยามดึก และได้ยินเสียงปืน หรือเสียงเรียกรายงานตัวในความมืด อย่าตอบรับเสียงนั้นเด็ดขาด เพราะบางที เสียงนั้นอาจไม่ได้ มาจากคนเป็น ก็อาจเป็นได้
ถ้าชอบ ฝากกดติดตาม ช่องคลื่นหลอนสเตชั่นด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องใหม่ๆ ไว้ฟังก่อนนอน